สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel นาทีนี้แรงจริง บัวขาวยกนาบิลอาวุธสุดอันตราย ชั่วโมงนี้หาคนต่อกรด้วยยาก ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ บัวขาว บัญชาเมฆสุดยอดนักชกขวัญใจชาวไทยออกโรงพูดถึงความยอดเยี่ยมของนาบิล อานานแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เฉพาะกาลวัย ยี่สิบ ปี ที่เพิ่งปล่อยของเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ล้างตาคู่ปรับเก่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้อย่างสวยงามในศึก ONE เจ็ดสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา นักสู้ระดับตำนานอย่างบัวขาวได้ออกมาวิเคราะห์มวยคู่หยุดโลกซุปเปอร์เล็กกับนาบิลผ่านทางช่อง YouTube ของตนเองชื่อ บัวขาว บัญชาเมฆ โดยมองว่าทั้งคู่ต่างมีสไตล์การชกที่แตกต่างกันชัดเจน แต่ชั่วโมงนี้ต้องยอมรับว่านาบิลกำลังอยู่ในร่างทองหาคนหยุดยาก ตอนนี้ยังหาแทบไม่เจอว่าใครจะมาเอาชนะนาบิลลงได้ ซึ่งที่จริงแล้วอาวุธของเขานักมวยทุกคนไม่แตกต่างกันมากนัก ขึ้นอยู่กับการวางแผนการชกมากกว่า ต้องทำแบบไหนเพื่อโจมตีให้ถึงตัวเขาให้มากที่สุด ตอนนี้คือช่วงขาขึ้นของนาบิล เขาเป็นมวยที่มีช่วงอาวุธที่ทั้งยาวและแข็งแรงมากครับ นอกจากนี้บัวขาวยังได้แสดงความคิดเห็นว่าคู่ชกรายต่อไปที่มีความสมน้ำสมเนื้อที่จะเจอกับนาบิลในตอนนี้มากที่สุด คือโจนาธานแฮกเกอร์ตีแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทวัย ยี่สิบแปด ปีจากอังกฤษ เชื่อการที่ทั้งคู่ได้มาดวลฝีมือกันบนสังเวียนจะต้องดูเดือดอย่างแน่นอน แฮกเกอร์ตีถือเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจให้มาลองเจอกับนาบิล คู่นี้ถ้าเจอกันรูปเกมน่าจะออกมาสนุก เพราะต่างฝ่ายก็มีอาวุธที่คล้ายคลึงกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าแฮกเกอร์ตีจะวางแผนการชกมาสู้แบบไหน ซึ่งถ้าเขามัวแต่ยืนห่างๆ ประชิดเข้าไม่ถึงตัวคงเสร็จทางนาบิลแน่นอนครับ แต่มารอลุ้นกันนะครับว่าคู่นี้จะได้เจอกันไหมและจะได้เจอกันเมื่อไหร่ใครติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ